วันนี้กลับมาอีกครั้งกับห้องผีเฮี้ยนแต่เหมือนเมื่อกี้ตอนต้นรายการพี่แอนบอกว่าอะไรนะ
ค่ะ อยากรู้อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกี่ยวกับกูรูแท้ๆเลยอะมีไหม
เรื่องเกี่ยวกับของแปลกๆของลี้ลับใช่ไหม
เออที่ไม่มีใครเคยเห็นเลยดีกว่า
เพราะอย่างนักเล่าในรายการเราคุณตาของอาถรรพ์อย่างเงี้ยโอเคเราก็รู้ว่าเชือกอาถรรพ์ก็คือเชือกผูก
อืม เชือกผูก
คอ ผ้าอาถรรพ์ก็คือผ้าห่อดิบใช่ไหมแต่มีลึกกว่านั้นพี่แอน
อืม พี่อยากเห็นว่าเนย
วันนี้เนยได้เชื้อเชิญเขามานั่งกับเราแล้วค่ะพี่แจ็คจิวหรือพี่แจ็คกุมารทองของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีค่ะพี่
ต้อง
สวัสดี
แจ๊ค
บอกว่าเป็นตัวจริงเรื่องของแปลกของลี้ลับ
ครับ
อืม
แปลกจริงนะเพราะว่า
อืม
แอบมานิดนึงบางแอบเห็นว่าบางอย่างอะเนยไม่เคยเห็นเลยพี่แอนเคยเห็นไหมล่ะอะ
คือพี่บอกตรงๆว่าเทปเนี้ยพี่รู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง พี่รู้สึก
เอ้านี่ทำเรื่องผีด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่หนูเป็นคนที่กลัวผีเข้าเส้น
อ่า อ่า
อย่างนี้ดีกว่า
อือฮึ
แต่ต้องแยกก่อนว่าเรื่องผีก็คือเรื่องผีใช่ไหมพี่
อ่าใช่
ใช่
เรื่องของลี้ลับของแปลกของอาถรรพ์พวกของที่เขาเอาไปทำของกันอ่ะก็อีกเรื่องหนึ่งมันจะแยกออกจากเรื่องผี
ใช่ ใช่เพราะพวกของพวกนี้มันก็จะมี ผีอีกเหมือนกัน
อ่า
เพราะมันมาจากผี
อ่
เออ
เรื่องผีคือเรื่องผีเรื่องของขลังก็มาจากผีอีกเหมือนกัน
า
น่าสนใจ
แต่ ทุกสิ่งของมีเจ้าของถูกไหม
มีหมดครับ อืม
อันนี้เกริ่นก่อนแต่
เกินก่อน
ธรรมเนียมรายการเรามาห้องผีเฮียนะคะก็ต้อง
เรา
เล่าเรื่องผี
ผี
ขอสักเล็กน้อย ประสบการณ์ตรงหรือเรื่องแปลกๆหรือเรื่องที่ได้รับฟังมาก็ได้พี่แจ็ค มีไหม
จริงๆมีครับก็จริงเล่ากับทีมงานไปบ้างแล้วเกริ่นไว้บ้างแล้วว่า วันนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งคือคุณพ่อ
อืม
จะต้องผ่าตัด เปลี่ยนเลนส์ตา
อืม
พออายุมากแล้ว88ไอ้85 86แล้วมันเสื่อม
อืม
ก็ต้องไปเปลี่ยนผมก็ไปเปลี่ยนโรงพยาบาล ย่านชานเมือง
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะต้องไปนอนโรงพยาบาลคือพ่อบอกว่าจะเปลี่ยนคือสองข้างเลย
โอ้
หมอบอกทีเดียวเลยเพราะว่าความดันตา
อืม
อ๋อ
อ่ามันพอดีเลยถ้าอายุมากมากกว่านี้อาจจะ
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ครั้งเปลี่ยนไม่ได้แล้ว ครั้งเนี้ยมาความดันตาทุกอย่าง perfect หมดผ่าเปลี่ยนเลย
อืม
ค่ะ
แต่ต้องปิดสองข้าง
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็โอเคไปโรงพยาบาลนี้ ซึ่งจะต้องนอน3 คืน
อืม
3 คืนนะ
ค่ะ
อืม
คือคืนแรกอ่ะเราก็โอเคเช็คทุกอย่างอ่ะเข้าไปโรงพยาบาลก็คือ คุณพ่อเป็นข้าราชการเป็นทหารก็เลยบอกว่าโอเคจะมีห้อง VIP
โอ้ก็ดี
ไอ้คำว่าห้อง VIP เนี่ยเราก็มันจะ VIP แค่ไหนวะ
เหมือนในเรื่องเล่าเออ
VIP อะไร
เออ VIP อะไร
VIP อะไรเออเป็นห้อง VIP สำหรับข้าราชการที่มีบำนาญ
ค่ะ
ค่ะ
ระดับสูง
อืม
อืม
เราก็โอเคเราก็ไป
อืม
เช็คอินเข้าไป
อืม
ไอ้ช่วงที่เดินไปเดินเดินเดินไปพยาบาลก็บอกว่า ห้องนู้นค่ะ
อืม
พยาบาลเขาหน้าตายอ่ะ
อ๋อ
เขาจะเป็นหน้าตายหน่อย
อาๆๆ
ห้องนู้นค่ะ
ค่ะ
ไม่พาไปด้วยนะ
เขาเหนื่อย
ว้าย
คงเดินไม่ค่อยไหวมันพยาบาลเดินทั้งวัน
เดินไม่ ใช่ค่ะ
เราก็ได้เดินเข้าไปในห้องจำได้ว่าชั้น6ห้อง604
ค่ะ ค่ะ
อายุรกรรมชาย
อา
อืม
ข้าราชการ
อืมเป๊ะ
ระดับสูงด้วยนะ
อืมเป๊ะ
เราก็ไป เราก็เดินเข้าไปโอ้โหนึกในใจ แม่งห้องสุดท้ายแล้วว่ะ
อ๋อเหรอ
มันเป็นห้องสุดท้ายครับ
อ๋อ
อื้อฮือ
ไอ้ช่วงที่เดินผ่านไปเราก็มองไปข้างๆมันก็จะมีห้องเปิดบ้างห้องปิดบ้างก็เป็นห้อง VIP
อาๆ ค่ะ
บนห้องก็มีแบบต่อท่อไว้ เรียงกันไปเลย
อื้อฮือ
ค่ะ
นึกใจกูต้องมานอนห้องนี้แล้วเฝ้าไข้พ่อห้องนี้เหรอเนี่ย
อา
โอเคพ่อจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างช่วงบ่าย
อืมๆ
ก็ ไปผ่า
อา
เพราะโรงพยาบาลรัฐเนี่ยเขาจะคิวมันจะเยอะ
เหมือนมีคิวผ่าคิว
อืม
ใช่
หมอ
คิวหมอเขามาปุ๊บเนี่ยเขามาพักแป๊บหนึ่งแล้วเขาตอนเย็นเขาจะมีคิวหมอให้ผ่านั่งพักประมาณ
ค่ะ
4-5 ชั่วโมงเช็คทุกอย่างปุ๊บแล้วก็จับผ่าเลย
ค่ะ
ไอ้ช่วงแรกเราก็นั่งรอ กว่าพ่อจะออกมาก็คงประมาณสัก
เย็นๆน่ะ
6 โมงทุ่มหนึ่ง
เออ
อืม
ทุ่มหนึ่งออกมาปุ๊บก็นอนในห้อง
ค่ะ
ไอ้ช่วงที่เรานอนพักมันก็จะมีเตียงคนไข้ แล้วก็
โซฟาเปล่า
ผู้เฝ้
อา
อืม
าเนี่ยก็คือปลายเท้าไปเนี่ยประตูนี่กำแพงประตูเข้าห้องอยู่ตรงนี้
ค่ะๆอืม
อา
เรานอนนี่มีม่านนี่คนไข้นอนอยู่นี่
ๆแยกสัดส่วนชัดเจน
อยากสัดส่วนห้องน้ำอยู่นู้นระเบียงอยู่ตรงนู้น
อืม อืม
อา
เราก็นอน 5 ทุ่มแล้ว อีพยาบาลก็เดินเข้าเดินออกแล้วหน้ามันน่าจะตายๆหน่อย คือโรงพยาบาลรัฐเข้าใจไหม
ทำ
เหนื่อย
เขา
อืม
เหนื่อย
คงเหนื่อยเราเข้าใจนะเพราะว่าเขาคงเหนื่อย
เขาเหนื่อย ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาดูแลลูก คนไข้เนี่ย
คนไข้เยอะ
เยอะ
เยอะ
อืม
เขาก็เดินหน้าตายหน้าตายสักพักเราก็นอนนอนสักพัก5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่ง
นาน
อยากจะกินของในร้านสะดวกซื้อ
อ
อืม
ก็เลยข้างล่างมันมีเซเว่น
า
อา
ก็คือขึ้นลิฟต์ลงกันแล้วก็ลงไปข้างล่าง เราก็เลยโอเค เดินเดินไปดูว่าโรงพยาบาลมีอะไรบ้าง
อืมๆ
อืม
เดินไปมันจะเป็นตึกส้มๆหน่อย
สำรวจเหรอคะ อา
แล้วก็เดินผ่านไป ทำไมกลิ่นมันเน่าเลยวะ
อา
อืม
กลิ่นเน่า แล้วก็คือเราก็เดินผ่านไปปุ๊บแล้วก็ห้องมันเขียนว่าตึก นิติเวช
อืม
อา
แต่มันเหม็นกลิ่นเน่า
ค่ะ
เราก็นึกในใจว่าโอเคตึกเนี้ย มันน่าจะต้องมีแบบว่าศพเน่าๆอ่ะหรืออะไรที่ตกน้ำอ่ะ
ศพ น้ำลงน้ำเหลืองถุงเลือดอาว่าไป
ใครตายในอพาร์ตเมนต์คอนโดเสร็จแล้วเขาก็คงมาไว้ที่นี่แล้วมันกลิ่นมันเหม็น
ค่ะ อืม
เพราะเราไม่กลัวผี
เนาะ
เออๆอาๆๆ
เป็นคนไม่กลัวผีถ้าเรามาในแนวนี้เราจะไม่กลัวผี เราก็เดินไป คนเรามันก็จุดจบมันก็ตายแล้วก็อีกหน่อยก็เป็น
เออ
อืม
ผีนั่นแหละก็คงเน่าคาโลงแหละนึกใน
อืม
อา
ใจก็เดินไปเหม็นว่ามันทำไมมันหลังมันวาบวะ
รู้สึกแล้วเออ
หลังมันวาบเลยรู้สึกแล้ววาบไปไม่เอาดีกว่า
อา
ที่นี่มันคงต้องแบบแช่ไว้เป็นร้อยๆศพเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นที่เรียนด้วยของคณะแพทย์
อ๋ออาจารย์ใหญ่
อ๋อเออเอออาจารย์ใหญ่เออ
อาจารย์ใหญ่
เออ
เราก็เลยบอกว่าโอเคแล้วไม่อยากยุ่งดีกว่าเดี๋ยวเกิด
อืม
มาคุยกับเรา
อืม
แล้วเราจะคุยยังไงเกิดมาขอความช่วยเหลือเรา
อืม
เออ
เราก็ไม่รู้จะให้ความช่วยเหลือยังไงเขาเพราะว่ามึงมาเป็นน่าจะเป็นร้อย แช่ไว้เป็นร้อยดองไว้เป็นร้อยศพเราก็ไม่อยากเข้าไปยุ่ง
อืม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  ค่ะ
เราก็เลยเดินออกมา
อืม
ช่วงเดินออกมาเนี่ยเราก็เดินเดินเดินมาข้างหน้าเป็นห้องเป็นตึกอุบัติเหตุ
อืมอ่ะต่อเลย
ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินน่ะ
เออ
ฉุกเฉินอืม
ตึก แล้วก็นั่งแล้วก็ดู
มือ
ไถ
โทรศัพท์มา
ถือ
โทรศัพท์ดู YouTube TikTok แล้วไป ไม่ได้คิดอะไรเลย รถมูลนิธิมาคันหนึ่ง
อืม
สักพักเขาก็เราก็มองนะเรานั่งอยู่อย่างนี้เลยนั่งมองอย่างนี้เลย
เออ
ห่างประมาณสัก6 เมตรเนี่ยเห็นเลย
อืม
รถจอดปุ๊บเรานั่งอยู่นี่แบกถุงลงมา
ว้าย
อืมเสียแล้วเออ
ถุงศพ เสียแล้ว แบกมาปุ๊บ อีกู้ภัยคนก็ถือถุงกันมาเป็นถุงขนาดนี้
อุ๊ย
ถือถุงมาอีก
ถุง
โอ้
หัว
แยก
แต่ถุงเนี่ยฮะ
หรือเปล่า หัวเปล่า
เรานึกว่าหมวกกันน็อก
อ่า
เออ
เรานึกว่าหมวกกันน็อกเราก็ พี่อะไรอ่ะ คอหลุดพี่
อ
ว้ายื
ม
เขาไม่บอกว่าหัวหลุดนะเขาบอกคอหลุด
อืม
อืม
อ๋อถ้าบอกหัวหลุดก็คือหัวหลุดแต่บอกคอหลุดคือเขาอาจจะนึกว่าเรากลัว
อืม
อ๋อ
อ๋อคอหลุดก็เราก็เห็นโอ้โหเลือดโชกเลยว่ะเราก็เห็นแล้ว
อืมอืม
สาธุขอให้มึงไป
สุคติ
สุคติไม่ได้หรอกไปสิ่งที่ สงบเถอะ
อ๋อ
พวกนี้เขาไม่สงบเพราะตายโหง
อ๋อ
เห็นไปปุ๊บเราก็ไอ้ช่วงที่เอาขึ้น รถเข็นน่ะ
ค่ะ
เพื่อจะไปเก็บในห้องชันสูตรเขาอะเพราะต้องผ่านตึกนี้ไปตึกส้มนั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
เพื่อที่จะไปเก็บศพ
อืม
อืม
เราก็เห็นว่าไอ้หน้าเนี่ยมันโผล่มา หน้าถุงเนี้ย
อืม
อ๋อ
ถุงห่อ
ศพมันโผล่ออกมา
ไอ้ถุงห่อเนี่ยถุงเนี้ยมันโผล่มา
อาๆๆๆอาๆๆ อา
อืม
เราก็รู้ว่าโอเคเขาคงมัดไม่แน่นแล้วเขาก็มาวางบนเปลแล้วก็มัดอีกทีหนึ่ง
อืม
เหมือนเขานัดไม่มันน้ำเลือดมันไหล
อามันเยอะเกิน
อืม
เขาคงมัดแล้วเขาก็ใส่ แล้วก็เข็นไปเลย
อืม
จำหน้าได้เลยอ่ะ
อืม
จำได้เลย กูนึกใจแล้วกูแม่งมาเห็นอะไรคืนนี้
ไม่น่าไปสบตาเลย
อืมเพราะว่า
กูไม่น่าไปเห็นเลย
ต้องรอ พ่อผ่าแล้วก็ต้องนอนอีก2 คืน
นอนอีก2 คืนเพราะว่าข้างบนเนี่ยเราต้องรีบขึ้นไปแล้วเพราะว่าเที่ยงคืนแล้ว
อ่า
อืม
เพราะว่า ห้องข้างบนเนี่ยจะต้องมีคนผู้ ญาติเฝ้าไข้อ่ะต้องอยู่ตลอด24 ชั่วโมงเดี๋ยวพยาบาลหน้านิ่งคนนั้นอ่ะจะมาด่าเราได้ว่าทำไมไม่เฝ้าไข้
ประจำ เออ
อืมอืม
เลย
อืมๆ
เราก็เลยรีบขึ้นไปซื้อของก็รีบขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปนอนห้องก็เงียบ <laughs> ห้องพ่อก็เงียบพ่อก็นอนปิดตาอยู่เงี้ย
บรรยากาศ เออ
อืม
แล้วก็มีม่านแล้วก็มีไฟส่องมาแล้วก็นอนตรงเตียงแล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือ ไปเรื่อยๆตีหนึ่งช่วงเรานอน
ค่ะ อืม
มันก็มีคนเดินเข้า
อืม
ไม่ใช่พยาบาลด้วย
ปลายเท้าอ่ะ ไม่สนใจเพราะรู้ว่าพยาบาลคงเดินเข้ามาแล้วคงหยอดยาชาหยอดยาแก้อักเสบหยอดยาฆ่าเชื้อให้พ่อที่นอนอยู่
อ๋อ
อืม
อืม
เดินเข้า แล้วไม่เดินออก เดินมาคนที่สองเดินเข้ามา เราก็เห็นแล้วก็เฉยๆนอนห่มผ้าเนี่ยเพราะมันตรงนี้ไฟปิดดิตรงพ่อไฟเปิด
อืม ค่ะ
เดินเข้าไปคนที่สองไม่เห็นพูดอะไรกับพ่อเลยเว้ย
ก็ เออ
ม่านก็ปิดอยู่
เหมือนพอเหมือนเราเพิ่งมาเอะใจว่าเอ๊ะ
แปลก
คนที่สาม
ว้า
ๆเฮ้ย
มันเดินมา
อืม
มันเดินเข้ามาเราก็เลยมองไป เราก็เห็นผู้ชายคนนึงเดินเข้าไปแต่ว่าไม่ได้แต่งตัวเป็นหมอนะแต่งตัวมา
อืม
เอ๊ะมันเข้าห้องผิดกูหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นข่าวว่ามีการฉก
อา
ขโมยของในห
ทรัพย์สินอืม
อืมอืม้
องผู้ป่วย
ค่ะ
เราก็ลุกขึ้นไปเดินไปเปิดม่านปุ๊บ
โจรแน่เออ
ไม่มีคน
อ๋อ
คือเดินผ่านไม่มีคน
อา
ไอ้ตรงที่เดินผ่านไปไม่มีคนเลย
อืม
พ่อก็ยังนอนปิดตานอนอยู่อย่างเงี้ย
นอนไม่รู้เรื่อง
นอนไม่รู้เรื่องแต่ต้องนอนเอนขึ้นเพราะความดันตากลัวความดันตาอะไรของเขาอ่ะก็จะมีนอนเอน
อืมอืม
เราก็เลยเดินไปเปิดประตูออกไปดูข้างนอกก็ไม่มีคนพยาบาลนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์อยู่ประมาณ 2-3 คนอยู่ตรงนั้นกำลังนั่งเขียนบิลดึงบิลอยู่ เฮ้ย แม่งห้องสุดท้าย604อีกแล้วเราก็โอเค คืนที่สองไม่เป็นไร มันคงอยากให้เราเห็น
เออ
แล้วก็ไม่กลัว
อืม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 
คืนที่สองเรานอนอยู่
ค่ะ
เราก็นอนอยู่อีเตียงเดิม ตีหนึ่ง
อืม
คือพ่อหลับแล้วตอนนี้เราไม่กลัวแล้ว
เวลาเดิม
เออเวลาเดิมเลยอะ
เวลาเดิม เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกพยาบาลนะจริงๆ ตีหนึ่งปุ๊บก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา
อืม
เดินเข้ามาแล้วก็มองไป มันไม่เดินไปทางพ่อแล้ว
เฮ้ย
มันเดินหันมาทางนี้
เออ
ว้าย
และหน้าคนนั้นน่ะก็คือคนเดียวกับที่อยู่ในถุง
ที่เราเห็น
อ๋อ
ผ้าวันแรกเมื่อ
เออเออ
ตามมาเออ
วาน ตามมา
เออ
แล้วก็เดินเดินเข้ามาคอไม่ได้ขาดนะแต่เดินเดินเข้ามาแล้วก็เหมือนเหยียบ บน เตียงโซฟานอนอะ
ค่ะ
เหยียบเหยียบเหยียบมาแล้วจะเหยียบบนอก
อืม
จะเหยียบบนอก เราเนี่ยกูไม่ได้ เขาเรียกนะผีอำนะ
อา
ไม่ใช่ผีอำคือเห็นกับตา
อืม
เราก็ลุกดันขึ้นมาลุกหายไปเลยมันหายแบบ
วุบไปเลยเหมือนควัน
เหมือนแมทริกเหมือน
เออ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 เข้าใจ
มันเหมือนภาพ มันเหมือนเราฝันน่ะ
ฟุบ
อืม
แต่เราไม่ได้ฝันนะเราเห็นทุกอย่าง
ค่ะ
พ่อก็ยังนอนอยู่ข้างๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราครั้งนี้เราปิดแค่นี้
ค่ะ
เราปิดแค่นี้เราจะได้เห็นเท้าพ่อเราก็มองเห็นพ่อ
ค่ะ
เราก็มองเห็นคนนี้
อืม
พ่อก็บอกว่าพ่อบอกเห็นได้ยินว่าเราอะ
โวยวาย
โวยวายอะไร
เออ
อืม
เห็นแต่มองไม่เห็นเพราะปิดตาไง
ค่ะ
อืม
พ่อเมื่อกี้มีคนเข้ามารู้ป่ะ ไม่รู้เห็นคนเต็มเตียงเลย
เฮ้ยความรู้สึกอะเหรอ
หมายถึงความรู้สึกเขา
ใช่เหมือนคนเต็ม
เออ
อะเหรอ
เตียงเลย นึกว่าพยาบาลมาเปลี่ยนน้ำเอายาให้มา เก็บของนะบอกไม่มีเพราะผมนอนอยู่เนี่ยเราเล่นโทรศัพท์อยู่
อืมอืม
เราก็มองไปผีไม่อำแน่นอนเพราะเราเล่น
ยังไม่หลับดีกว่าอืม
ไม่หลับแล้วนั่งดู TikTok อยู่เรานั่งดู YouTube อยู่
อืม
เราก็มองเห็นเรายังไม่หลับ อีผีตัวเนี้ยเราก็เลยบอกว่า ด่ามัน
อืม
ด่ามัน
หลังจากที่ลุกขึ้นมาแล้ว
ลุกขึ้นมาก็ด่ามันเลยด่า
โอ้ย
มึงนะมึงจะมาหลอกกูอย่างงี้คือต้องด่าผี
อืม
ผีอ่ะมันไม่ชอบคนด่า
เออ อ๋อเหรอ
และไม่ชอบคนแช่งถ้ามึงไม่ไปกูจะแช่งมึงนะอย่างนี้เลยขอให้มึงตกนรกหมกไหมมึงอยู่ในที่อับโคจรมึงไม่
เออ
อืม
ได้ผุดไม่ได้เกิดไม่มี
สารพัดอืม
สารพัดให้มึงไปอยู่ตามโค้งร้อยศพให้มึงเป็นอานัตเขาไม่ได้ตกไม่ได้ไม่ตกไม่ได้ฟื้นขึ้นมาเลยอย่างนี้
อืม อาๆ ค่ะ
อืม
มันกลัวคำนี้
อืม
กูจะไปสาปแช่งไปกรวดน้ำหน้าโบสถ์สาปแช่งมึง
อา
มันกลัวหายไปเลย
คือตอนแรกคือแบบแวบหายไปอ๋อ
มันหายไปแล้วแล้วก็
อืมอารมณ์ตอนนั้นไง
ด่ามัน
อืม
อารมณ์เราต้องด่างั้นอย่ามันมาอีก
อืม
อ่ะ
อืมๆ
เราก็เลยโอเคไปเล่าให้อีพยาบาลหน้านิ่งฟัง
ต้นเหตุ
ต้นเหตุอีพยาบาลหน้านิ่งพี่เจอแล้วเหรอคะ
อา เฮ้ย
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 พี่เจอแล้วเหรอคะ
พี่เจอแล้วเหรอคะ
ว้า
คำถามคำตอบคุ้นๆ
ย
คำตอบคืออีห้องเนี้ย มันไม่มีคนนอนพ่อได้คิวผ่าตา VIP
อา
ที่ดันคิวขึ้นมาเพราะคนก่อนหน้านี้ที่จะมาผ่าตาตายไปก่อน
โอ้
อายุเยอะตายไปแล้ว
อืม
ย
เป็นนายพลคนหนึ่ง
เออๆๆ
ตายไปแล้วแล้วพ่อดันคิวขึ้นมาแทนก็คือเอามาเข้าห้องนี้
อืม
อีที่ผีเข้าเข้าออกออกน่ะคือห้องนี้เป็นห้องเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นอายุรกรรมหญิงเก่า
อา
พอเป็นอายุรกรรมหญิงเสร็จมันโดนกักหมดเลย
อ๋อ
กักวิญญาณไว้ห้องสุดท้าย
มันเป็นที่ที่วิญญาณผีไปรวมกันตรงนั้น
ใช่
อ๋อ
ก็ว่าทำไมพ่อถึงรู้สึกว่า
คนเยอะ
ผีเออคนเยอะยืนรอบเตียง
คนเยอะ นึกว่าหมอมานักเรียนแพทย์มานึกว่าอะไรมันจะมาลุม
อืม
เออ
ตรงนั้นไง
อืม
ฮะคือเวลาเราไปโรงแรมหรือจะไปนอนที่ไหนก็ตามที่เป็นตึก
ค่ะ
อย่านอนห้องสุดท้าย
อืมเป็นทริก
ห้องสุดท้ายคือห้องที่หนึ่งวิญญาณห้องที่หนึ่งก็ย้ายไปห้องที่สอง
อา
ห้องที่สองไม่มีคนอยู่วิญญาณก็จะย้ายไปอยู่ห้องที่สามห้องที่สามจะย้ายไปห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายมันมีที่มาอีกครั้งหนึ่ง
อา
คือมีดาราท่านหนึ่งแต่งงาน
อืม
อา
ที่จังหวัดสระบุรี
อืม
ดาราคู่เนี้ยเขาแต่งงานที่สระบุรีแล้วผมอะไปนอนที่โรงแรมนี้พอดี
อืม
อืม
เพราะว่าเมา
อืมอืม
บอกเลยเมาเขามีปาร์ตี้เลี้ยงแต่งงาน
อืม
แล้วเราก็ได้ไอ้ บัตรไอ้กุญแจการ์ดอะกุญแจไม่ใช่การ์ด
การ์ดอ่ะกุญแจ อ๋อเหรอ
เก่ามาก
พูดถึงกุญแจ
อืม
โรงแรมนี้น่าเก่าน่าจะเกือบ50
นี่เก่า
ปีมั้ง
อืม
ดูเหมือน service apartment ด้วยซ้ำ
อืม
ค่ะ
เปิดเข้าไปปุ๊บโอ้โหเตียง
เป็นยังไงบ้างคะ
มันเหมือนสมัยเมื่อ40 ปีที่แล้วมันเหมือนมันประกอบต่อเฟอร์นิเจอร์ต่อๆอะ
อ๋อ
อืม
เฟอร์นิเจอร์ไม่แพงมากคือโรงแรมมันเต็มไปหมดแล้วเราต้องพักที่นี่คือกลุ่มดาราต้องพักที่นี่ทั้งหมด
อ๋อ อืม
อืม
เราก็พักห้องชั้นสี่ 406
เฮ้ยสลับกัน
ตรงข้ามกับ
ใช่
เรื่องโรงพยาบาล 604
604
ใช่
อืม
เราก็ ไม่สนใจ
อืม
เราก็รับกุญแจมาคนสุดท้าย
อืม
ด้วยเพราะทุกคนแย่งกันหมดแล้วทุกคนอยู่ชั้น3
อืม
อืม
ดาราบางคนกลับกรุงเทพเลยเพราะมันใกล้
ค่ะ
แต่เรา ไม่กลับกูเมา
เหนื่อยเออเมาด้วย
กูเปิดกุญแจเข้าไปนอนนอนช่วงนอนเนี่ยเราก็บอกว่าห้องสุดท้ายแม่งมีผีแน่ๆ
อืม
แต่กูไม่กลัวหรอกมึง
อืม
พูดอย่างนี้ออกมาเลยเออ
มาเลยใช่มึงกูไม่กลัวมึงหรอกมึงมาเลย
อืม
ของแท้
ช่วงเรานอนปุ๊บเราก็นอนไปนอนตี 3 เกือบตี
ค่ะ
4
อ่า
นอนปุ๊บ สักพัก มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาลืมเราก็ลืมตารู้ว่ามีผู้หญิงอยู่ปลายเท้า
อืม
ค่ะ
ปลายเตียงเป็นผู้หญิงแต่งตัวใส่เสื้อ กระโปรงสีดำ
อืม
แต่งตัวใส่เสื้อสีขาวผมหยิกๆหน่อยเมื่อ
อืมอืมอืม
สมัยก่อน
ย้อนไปเมื่อ 50 ปีก่อนยืนอยู่ปลายเท้า
อืม
อืม
เดินอยู่ปลายเท้า แล้วเราก็มองไปแล้วก็มองนิ่งๆนะ กูรู้ว่าเป็นผี
อืม
รู้ว่าผี
เราไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะ
ไม่กลัว
อ่า
แต่ผีตัวนี้มันจะแบบว่ามันจะเดินเข้ามาตึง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  มันไม่เดินนะมันจะแบบบึ๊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 บเข้ามา
ว่า เป็นภาพแบบฟึบ
เหมือนกับพริบตาที
ฟึบฟึบ
ใช่ใช่
อ่า
อุ้ยน่ากลัวอย่างเงี้ย
บึ๊บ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 มัน
เออ
ขึ้นมา
แล้วก็มายืนอยู่แล้วก็มองต่างคนต่างมองแล้วก็มองมันมันก็มองเรายืนข้างก็สะกิด เฮ้ยเห็นกูเห็น
อืม
ใช่ กูก็เห็น
เออ
อืม
แล้วเพื่อนบอกว่า เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอกนอนนอนนอน เดี๋ยวก็เช้าแล้ว
อ่า
ตี 3กว่าแล้วนอนนอนนอนเราก็นอนไม่กลัวตื่นมาอีกทีเพื่อนเก็บของเรียบร้อย <laughs> เก็บของ
นอนไม่หลับ
ออกจากโรงแรมตี
อืม
4
อ
อืมื
ม
ปุ๊บปุ๊บเราก็ไปทั้งชุดนอนกลับกรุงเทพเพราะว่าเพื่อนนอนไม่หลับแล้วจบแล้ว
ค่ะ
อืม
คือมันไม่สนุกแล้ว
ใครจะนอนได้
อืม
เราก็เห็นเพื่อนมันโวยวายแล้วไงไม่อยากเจอ
อืม
เราก็ มึงขับนี่ มึงคงกลัวตลอดทางกลัวง่วงกู
อืม
อืม
ขับไม่ได้เพราะเมา
อืม
ก็เลยขับรถกลับกรุงเทพ
อืม
จนเพื่อนตื่นเช้ามาเฮ้ยมึงไปไหนแล้วเฮ้ยมึงหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวจะไปกินข้าวอย่างนี้
อืม
อ๋อกูอยู่กรุงเทพแล้วเอาทำไมอ่ะ ก็เจอผีชั้น406ห้องสุดท้าย
อืม
ก็บอกอ๋อที่มาคือห้องสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นที่แหล่งรวมของเหล่าวิญญาณ
อืม
อืม
ไปโรงพยาบาลไปโรงแรม
ค่ะ
โรงเรียนถ้าไปนอนโรงเรียนแบบ พักข้างแรมแบบไว้พักเข้าค่าย
ตั้งแคมป์ อาสา เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อพาร์ตเมนต์
สำหรับความคิดของคุณแจ็คคิดว่ามันต้องรวมเป็นมีแน่นอน
ครับ มันต้องรวมกลุ่มอยู่ในนั้นรวมจุดเรียกว่าจุดของจุดมืดของโรงแรม
อ่า ที่มันคล้ายๆกัน
ก็ถือว่าเป็นสองเรื่องในหัวข้อเดียวกันหัวข้อห้องสุดท้าย
อืม ห้องสุดท้ายแล้วเลขเหมือนกันด้วยนะแค่สลับเหมือนที่คุณ
ใช่
แจ็คบอก
<laughs> อ่ะอันนี้เป็นเรื่องแรกมีอีกสักเรื่องไหมขออีกสักเรื่องหนึ่งพี่แจ็ค
เรื่องล่าสุด
อืม
ก็มีเพื่อนที่จังหวัด หนึ่ง
อ่า
อืม
ทางทิศตะวันออก
อ่า
ภาคตะวันออกแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
เขาโทรมาเพราะมันสดๆร้อนๆนี่เอง
อ่าอ่าอยาก
สดๆร้อนไม่กี่วันเนี้ย
อ่า
เพิ่งเผาไปไม่กี่วันเอง
อืม
ก็ เขาโทรมาเขาส่งรูปมาให้ผมในไลน์
ค่ะ
ว่าพี่ช่วยดูคนนี้ให้หน่อย
อืม
ว่าตายแล้วหรือยังเพราะหายออกจากบ้านไป2 วันแล้ว
อ๋อหมายถึงให้พี่แจ๊คอะดูรูป
อืม บุคคล
ว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมเออ
มีชีวิตใหม่พี่ก็หลับตาดูพี่บอกพี่มองไม่เห็นนะ
อืม
พี่มองไม่เห็น
มองไม่เห็นในที่นี้นี่หมายถึงว่ามองไม่เห็นว่าเขามีชีวิตอยู่หรือว่าหายไปเลย
มองไม่เห็นวิญญาณเขา
อ๋อ
อ๋อ
แสดงว่าเขายังมีชีวิตอยู่
อา
ผมก็เลยบอกว่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
มองไม่เห็นคือถ้าพี่หลับตาพี่เห็นวิญญาณแต่ถ้าพี่หลับตาแล้วพี่ไม่เห็นเขาเนี่ยแสดงว่าเขายังมีชีวิตอยู่
อ่า
เออมีความหวัง
ผมก็เลยบอกว่ามีชีวิตอยู่นะ
ค่ะ
อืม
เขาก็โทรบอกว่าเจอแล้ว
อืม
อ๋อ
อีกสักพักประมาณสัก2-3 ชั่วโมงเขาเจอแล้วเจออีกจังหวัดหนึ่ง จากที่ตะวันตกมาทางภาคกลาง
อืม
อืม
เขาหนีกาแฟมาภาคกลาง พอรู้ยัง
อืม
เขาหนีมาภาคกลาง แล้วผมก็เลยบอกว่าโอเค แล้วตอนนี้ทำไมอ่ะถ้ามีปัญหาอะไร ตอนนี้คนนี้ เข้าโรงพยาบาล
อืม
นอกจากปวดท้องหนัก
อืมๆ
ถ่ายเป็นเลือด
อืม อืม
เราก็บอกว่าอ้าวแล้วเขาหนีมากาแฟไม่ใช่หรอเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นี่แต่เขาเข้าวิกฤตแล้ว
อ๋อโคม่าแล้ว
โคม่าแล้ว
อา
อืม
ให้ผมดูอีก ส่งรูปอีกรูปหนึ่งให้ผมดูผมว่า ไม่รอด
อืม
คนนี้ไม่รอด
รูปแบบไหนคะพอจะบอกได้ไหม
อืม
รูปตอนที่ถ่ายหน้าห้องอ่ะ
อ๋อหน้าห้องประตูที่อยู่
หน้าห้อง หน้าห้องตอนที่จะเอาคนเข้าโรงพยาบาล
อ๋อโอเค
อ่ะถ่ายรูปให้ผมดู คนนี้ไม่อยู่คนนี้ตายแน่ๆเขาคิดสั้นดีกว่าวันนั้นผมก็ไม่สนใจผมก็เคสมันเยอะ เดี๋ยวส่งเคสให้กูอีกกูไม่เอาแล้วพอแล้ว
พอ
คนนี้มาหาผมในฝัน
อืม
ให้เห็นหน้าตาเขาว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
ผมก็มองเขาอ๋อหน้าตาอย่างนี้เหรอ เราก็เลยไลน์ไปบอกเขาเลยเพื่อนบอกว่าเนี่ยวันนี้ตายแล้วนะ วันนี้คนนี้จะตายแล้ว
ณช่วงที่เราฟื้นเราตื่นขึ้นมาอา
เราตื่นนอนขึ้นมาเราบอก
อา
เราก็ไลน์ไปบอกเพื่อนคนนี้ตายนะวันนี้
ค่ะ
ช่วงบ่ายๆช่วงบ่าย
อืมโอ้โฮบอกเวลาด้วย
อืม
ๆผมก็เลยนอนหลับต่อ แล้วก็ตื่นสายๆของผมเลย
ค่ะ
อืม
เพื่อนโทรมาบอกบ่ายสาม
ตายแล้ว
เสียชีวิตบ่ายสามแล้วข่าวก็ออกเลย
อื
อืม
ข่าวออกเลย
ม
แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยเขาบอกว่าแฟนนะเป็นคน ฆ่า
อืม
แฟนผู้ชายเป็นคนฆ่า
อืม
ผมก็บอกว่า ไม่นะ
ฮะ
ทำตัวเอง
เขาทำตัวเอง
อืม
เพื่อนก็เลยโทรไปบอกที่ญาติเขาทั้งหมดอ่ะพี่น้องเขาทั้งหมดเนี่ยเขาก็ยังปักใจว่าแฟนเป็นคนฆ่าสุดท้ายตำรวจไปสืบสวน
อืม
อืม
คุณเป็นคนสั่งของ คุณหาข้อมูล
อืม
คุณทำทุกอย่างคุณหนีจากที่ ภาคตะวันออกไป คุณทำทุกอย่างเพื่อคุณสำเร็จผลในครั้งนี้
อืม
แล้วเราก็บอกว่าโอเค ถ้ามันจบแบบนี้ ตายแบบนี้ ขั้นตอนในการหลังจากไปทำยังไง
อืม
อืม
เราก็บอกขั้นตอนหมดเลย กระดูกให้ลอยให้หมดเลย
อืม
เถ้ากระดูกลอยไปให้หมดเก็บไว้
อย่าเก็บ
ค่ะ
แค่ลูก
อืม
เราจะไม่เก็บเศษส่วนไว้เลย และ7วัน หลังจาก ลมหายใจหมดเนี่ยให้ทำบุญ7วันแรก
อืม
ให้อัดขึ้นเลย
อืม
เป็น pocket money
ค่ะ
มันเป็นเหมือนกระเป๋า
ผ่านทาง
อ้าวเหรอ
บุญอ่ะ
อ่า
อืม
เขาจะได้แค่7วันแรก7วันแรกทำไมคนบอกว่า3วัน7วัน3วันถึง7วันเนี่ย มันแรง พลังงานมันมีกำลัง
อืมอืมอืม
มันยังสังขารมันมียัง
ค่ะ
กายสังขารยังห่วงสังขารอยู่
ค่ะ
อืม
เรื่องผีไปสองเรื่องสั้นๆเกริ่นๆมาถึงเรื่องที่เราอยากรู้อยากเห็นดีกว่า
เรื่องที่พี่แอนรอคอยดีกว่า
เรื่องที่รอคอยนะคะก็คือวันนี้นะคะพี่แจ็คได้ให้เกียรติพวกเราโดยการนำของแปลกๆเนาะเรียกว่าของแปลกได้ไหมของแปลก
เออ
ของไม่เคยเห็นดีกว่า
ของที่ไม่เคยเห็น
เอออย่างนี้ดีกว่า
ของประหลาด
จริงๆ แต่ว่าทุกชิ้นมีที่มาที่ไปเดี๋ยวเราจะรบกวนพี่แจ็คนะคะแนะนำแล้วก็บอกเล่า
บอกว่าเออ
ประวัติแต่ละชิ้นดีกว่าอ่ะเริ่มชิ้นไหนก่อนดีพี่แจ็ค
เอาชิ้นไหนดีอ่ะก็
อ่ะให้พี่แอนเลือก
ให้แอนเลือกดีกว่า
ชิ้นนี้ค่ะ
อะไรเนี่ยฮะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ อันนี้คือน้ำมันพราย น้ำมันพรายอันเนี้ย ไม่ได้จริงๆเห็นว่ามันจะมี
มันคุณน่า
มันเลือด
โอ้เหรอ
ไหนไหน
<laughs> มันคือเลือด
เออเออเห็นไหมเนย
เออเออใช่ใช่
มันคือเลือด
เออเออ
เออ
คือน้ำมันพรายอันเนี้ยคือมันเป็นน้ำมันพรายที่ได้มาจาก ไม่ใช่คางนะ
อ่ามันมาจากไหนคะ
อ่ะคิดว่าที่ไหน
เวลาเราดูหนัง
เราดูหนัง
ค้างแน่นอนเพราะว่าแบบพระเอกนางเอกหรือแบบ จุดเอาไฟมาลนตรงนี้เทียนแล้วก็ท่องนะโมนะโม
อืม เนยว่ามาจากอวัยวะเพศปะ
ใช่
เฮ้ย
ใช่ น้ำมันพรายนะครับที่คนรู้จักกันเนี่ยฮะไม่ได้มาจากคางนะครับ
อ่า
บอกเลยเพราะว่าผมมาลงภาคสนามมาแล้ว เราก็ไปกับอาจารย์
ค่ะ
อืม
เราก็รู้ว่าศพเนี้ยต้องตายยังไง หลักฐานการตายเป็นยังไงเราต้องรู้
อืม
อืม
ถามจากชาวบ้านกับสัปเหร่อ
อืม
ชาวบ้านก็บอกว่าโอเคคนนี้โดนข่มขืนตายนะ
อ่า
คนนี้ตกน้ำตายนะคนนี้คลอดลูกตายนะคนนี้ฆ่าตัวตายนะเพราะความรัก
ค่ะ อืม
เราบอกโอเคเอาคนนี้แล้วกัน
กว่าจะมาเป็นน้ำมันพรายต้องมีคุณสมบัติ
คุณสมบัติ
อ่า
หนึ่งคือห้ามแต่งงานและมีลูก
อ่ะ
อืม
มันมีแค่นี้คือห้ามแต่งงานห้ามมีลูกใช่
อ้าวเหรอ อ๋อแต่เรื่องที่ว่าสวยอายุเท่าไหร่เลย
แล้วที่ว่าสวยหรือสเปคอะไรเมื่อกี้ล่ะ
สวยต้องมันเป็นสเปคของมันเป็นเขาเรียกนะ
เอ้ย มันครบเซตดีกว่า
มันครบเซตอยู่แล้ว
อ่า
อ๋อ
แต่ห้ามแต่งงานกับมีลูกเท่านั้น
อันนี้คือกฎเหล็ก
อ๋อเข้าใจแหละเข้าใจแล้ว
กฎเหล็ก
อืม
อ่ะอ่ะ
เนี่ยน้องยุพินน้องยุพิน
อืม
อืม
อันนี้น่าจะประมาณ5ปีแล้ว
มีชื่อด้วย
สวัสดีค่ะคุณยุพิน
ชิ้นที่สองพี่แอนเลือกเลยอ่ะอันนี้ได้ไหมอยู่ในกระปุกอะ
เนี่ยพี่แอนชอบเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมอันนี้เบ้าตา
เหรอ
เนี่ยยังมีขนตาอยู่เห็นไหม
น่ากลัวมาก
เบ้าตาคนนี่แหละนี่ฮะ
หลับตาอยู่
หลับตาอยู่
อ
เห็นไหมพี่แอนมองภาพเลืย
เนี่ยข้างหลังจะ
ม
ติดทองอยู่
เป็นผู้ชายไหมคะคนนี้
อันนี้เป็นผู้ชายครับ
เฮ้ย
อันนี้ผู้ชาย อันนี้คือเป็นหมอดูเนี่ยคู่
อ๋อ
อืม
นี้จะได้มาคู่กัน
อ่าหนูอยากรู้อันนั้นคืออะไรอะ
อันนี้คือลูกตา
ว้าย
เฮ้ย
ลูกตาคู่
มีสองดวง
ลูกกระตาเหรอคะ
ใช่ครับนี่มีสองดวง
เออ
หนูขอดูได้ไหม
ขอดูแล้วนี่ ลูกตา
พี่ส่งเนยดูเลย
อื
เป็นไงบ้างเนย
มเล็กเนาะลูกตาคนเรา
ใช่เล็กมากเนี่ยลูกตาคน
แห้งแห้งแห้งแล้วด้วยมั้งคะหนูว่ามันก็เลยแบบดูเล็กลง
แห้งแล้วแห้งแล้ว
คือเขาเป็นคู่กันอันนี้เป็นเบ้า
เนี่ยคู่เนี่ยเป็นคู่กันใช่
ก็
อันนี้
อัน
คือเป็นคนเดียวกัน
ก็อันนี้
นี้ผมอะมาใส่เลี่ยมเลย
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ก็เนี่ยคือเบ้าตาเนี่ยแหละ
ก็คือว่าตาคนละข้างไงเนาะ
อ๋อคนละข้าง
พออันนี้มันตากแห้งแต่อันนี้พอใส่ในนี้มันเป็นเกล็ดขึ้นมาเราก็ไม่รู้เกล็ดอะไรอาจจะตัวแช่เกลือ
เอออยู่เฉยๆก็ขึ้นมา
จริงเหรอ
ใช่
เกลือน่าจะดอกเกลือหรือเปล่า
น่าจะเป็นดอกเกลือเขาแช่มา
ใช่
อืม
เขาต้องแช่บางสิ่งบางอย่างมาแล้วผมอะเอาไปเลี่ยมเงินเลยนะ
อืม
แล้วเราก็เก็บเอาไว้
สรรพคุณอะไรคะ
เวลาใช้เวลาวิชาหมอดู
อืม
คนไม่ค่อยรู้
อันนี้ท่านนี้เป็นหมอดู
เนี่ยคนเนี้ยเขาเป็นหมอดูแล้วเขาตาย
เออ
แล้วของพวกเนี้ยก็จะส่งต่อให้กับหมอดูท่านต่อไป
อ๋อ
อืม
เราเอามาดูเก็บเราเอามาเก็บเอาไว้เพื่อเป็นวิทยาทาน
อืม
เพราะเราไม่ได้ใช้วิชาหมอดูเราไม่มีศาสตร์วิชาหมอดู
ถ้าไม่นับเรื่องราวแปลกๆเรื่องลี้ลับเป็นความรู้นะ
เป็นความรู้
เป็นความรู้ที่แบบจับต้องได้อะเห็นได้จริงๆอะเนาะ
ถูก ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเออไม่เห็น
ไม่ได้เห็นง่ายๆนะ
ไม่เคยเห็น
ง่ายๆนะ จริง
อืม
อย่างเช่นอีกอันหนึ่ง
อ่ะอีกอันหนึ่งต่อไป อัน
จิมิ
จิมิ
ๆเอาออกรายการรายการหนึ่งแล้วด้วย
หนังทุกคน
น้องสาวน้องสาวอันนี้คือน้องสาว
อ่ะ อ่ะ อ่ะน้องสาวดีกว่า
นี่ของจริงนะทุกคน
ของจริง
เลาะหนังน้องสาวมาดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆให้ส่องดูเฉยๆก็จะมีเห็นไหม
ใช่ค่ะอ่ะเป๊ะเลย
เป๊ะไหม
เป๊ะค่ะ
อ่ะ
อืม
แล้วก็ลงอักขระไปตรงนี้
อุ้ยลงอ่างขระเออใช่ใช่ใช่
ใช่ ลงอักขระนี่มันจากหนังจริงๆเขาจะเลาะหนังหนังที่จะไปเลาะเนี่ยต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้องตามตำราด้วยนะ
ขอทราบคุณสมบัติได้ไหมคะ
อืม
รวย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แสดงว่าคนนี้รวย
รวย
ใช่ คือรวยแล้วก็การมีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรัก
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นเศรษฐีนี
อืม
ได้มรดกมาแล้วยังไม่แต่งงานคือต้องเป็นสาวที่แบบว่ายังไม่ผ่านการแต่งงานเศรษฐีต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
จะนิยมมาก
อืม
แต่เมืองไทยไม่ค่อยมีละ
สรรพคุณอะไรนะคะ
อ่า
สรรพคุณเหรอคะอืม
เรียกเงินดูดเงิน
แบบร่ำรวยเงิน
อ๋อ
ร่ำรวยเงินทอง
ทอง
ขออีกสักชิ้นหนึ่งก่อนจบ
อ่ะน้องเนยฉีก
พี่แอนอยากได้นะเนยอ่ะสองจิตสองใจคือในกล่องดำอันนี้กับในถุงแดงเพราะในถุงแดงอ่ะไม่รู้
เอาถุงแดงแล้วกัน
เอาถุงแดงก่อน
ถุงแดงคือหนังตีน
ว้าย
หนังเท้าเรา
ผีตายโหง
อ่า
เหรอต้องผีตายโหง
เอาออกดูแค่นี้แล้วกัน
อ่าอ่า
เพราะเดี๋ยวจะดูไม่เรียบร้อยดูไม่สุภาพ
ค่ะ ได้ค่ะ
หนังตีนผีตายโหงเนี่ยมันเป็นหนังตีนคนที่ ตายโดยกระทันหัน ที่ไม่เกิน30พวกเนี้ย เลาะหนังตีนมาได้เลย คล้ายๆบาดแตก
อ่ะอ่ะ
อ๋อเนี่ยเนยอยากรู้ว่าที่อยู่ในกล่องนี่คืออะไรคะคุณแจ็ค
อันไหนอันนี้ฮะ
เนี่ยค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
เครื่องราง
อันนี้คือเงินปากผีคือพี่อะไปถ่ายตอนนั้นไปถ่ายรายการ ใน แถวปาจีนอะไรเงี้ยแล้วก็สุสานมันแตก
อืม
แล้วก็ มีเพื่อนเป็นอาจารย์
ค่ะ
เขาก็บอกไปเอาเงินปากผีกัน เงินปากผีก็คือยัดไว้ในปาก
โอ้แต่ไม่เห็นเป็นเงินเหมือนของที่เราเห็นกัน
แล้วแต่มีทั้งเงินมีทั้งหยก
อ๋
อื
หยก
ม
อ
ที่นี่หยกนี่ก็หยกเป็นแบบนี้ฮะนี่เป็นหยกแบบนี้เขาจะวางเอาไว้ในปาก
ใส่เข้าไว้ค่ะ
หยกนี้ เป็นเหรียญแบบนี้เป็นหยกแบบนี้ บางทีก็เป็นหยกแบบนี้
อันนี้คนจีนหรือเปล่าคะ
คนจีนสุสานจีนอันนี้สุสานไทยสุสานไทยจะเป็นแบบนี้จะเป็นเงิน
อ่า
เป็นเงินฮะเป็นเงินตัวนี้
อ่า โอเคค่ะ
อืม
เขาจะให้ใส่ไว้ในปากแล้วฝัง
อ่า
คนรวยๆเขาจะใส่
ค่ะ
เขาจะเอาเงินเหมือนว่าอมเงินอมทองไปอ่ะ
อืมอืมอืมเข้าใจ
อมเงินอมทองแต่ถ้าชาวบ้านเนี่ยอมเหรียญบาท
ถูกต้อง
ถูกๆบาทเดียว
ใช่เออเข้าใจเข้าใจมาตลอดว่า
ถูกต้องที่บ้านพี่แอนเป็นอย่างนั้น
อืม
นึกว่าใส่เหรียญบาทอะไร ต้องบอกว่าขอบคุณสำหรับวันนี้ที่พี่แจ็คให้เกียรติมารายการของเรา
อืม
ครับ
มากๆก็เลยก่อนจากกันมีของเล็กๆน้อยๆจะมอบให้พี่แจ็คนะคะ
เป็นเสื้อของห้องผีเฮี้ยนค่ะ
เป็นเสื้อที่เหมือนพวกเราเนี่ยพี่แจ็คเอาไป
โอเค
นี่
ใส่
ได้
วันนี้ก็สนุกมากเลยแล้วก็ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวยังไงมาต่อกันอีกนะคะแ
ได้ยินดี
อืม
ต่ก่อนอื่นถ่ายรูปก่อน
ครับ